สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับ Kru Capsule อีกแล้วนะคะ ในห้องเรียนประวัติศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องความหมายและความสำคัญของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยค่ะ
ป สี่ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระประวัติศาสตร์
หลักฐานทางประวัติศาสตร์ การศึกษาเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ ต้องมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์เพื่อใช้ในการศึกษา ความหมายและความสำคัญของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ หมายถึง สิ่งที่มนุษย์บันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น การจารึก การเขียน หรือการพิมพ์ลงในวัสดุต่างๆ ตลอดจนถึงสิ่งของต่างๆ ที่ไม่ได้บันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น การพูดหรือคำบอกเล่า การบันทึกภาพ บันทึกเสียง และวัฒนธรรมต่างๆ ที่ไม่สามารถจับต้องได้ ความสำคัญของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ เป็นสิ่งที่ให้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง หรือรายละเอียดที่มีประโยชน์ต่อการศึกษาเรื่องราว หรือเหตุการณ์ในอดีต เช่น เรื่องราวที่เกิดขึ้นในชุมชน หรือท้องถิ่น
อ่าก็จบกันไปแล้วนะคะในเรื่องของความหมายและความสำคัญนะคะของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้ครูก็มีภาระงานให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือเรียนวิชาประวัติศาสตร์ได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างมาให้ได้มากที่สุดเลยนะคะ สามารถตกแต่ง Mind Mapping ของเราให้สวยงามนะคะ ทำในสมุดนะคะ ทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งงานลงในอัลบั้มวิชาประวัติศาสตร์กันด้วยนะคะ สำหรับชั่วโมงต่อไป Kru Capsule จะสอนเรื่องอะไร เดี๋ยวเรารอไปติดตามพร้อมๆกันนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ